<laughs> ยังมาท่านนี่เบิ้งละ
อั่น งานศพพ่อพิทักษ์ครับ เพิ่นถวายบำรุงวัดมาครับ
พอเด้
หลวงพ่อพิทักษ์ โอ้ พ่อพิทักษ์ครับ วัดแสนสุขครับ
เอาคือบ
ปู่ฝากบอกมาให้ครับ
่เขียนชื่อ โอ้เขียนชื่อแล้วเขียนจำนวนเงินนะ มันนี่ละมา เป็นไดละที่ก็ไปแล้วล่ะ
ครับ <chuckles>
เย็นอยู่บ่ล่ะ
เย็นอยู่ครับ
นั่นแหละเด้อ ใช้ชีวิตที่มันสมบูรณ์บริบูรณ์
ครับ
นี่ มนุษย์แปลว่าใจสูง บุญหล่นฟ้า เขาเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วต้องมีธรรม คือหลวงตาบอกมันฟังนะ
ครับ
อันนี้ความปลื้มอกปลื้มใจเบิดครอบครัวเบิดพ่อเบิดแม่เบิดพี่เบิดน้อง ตลอดประเทศชาติบ้านเมือง เราเกิดเพื่อมาเพื่อสร้างประโยชน์ บ่สร้างทุกข์ให้แก่ไผสินะล่ะ ก็คือคิดดีพูดดีทำดีจังสินะล่ะเด้อล่ะเด้อ โอ้ยเสียดายอยู่เลย <laughs> มาอยู่น้ำหลวงตาอีกนั่นล่ะบัดนี้
อืมเบิ่งโอกาสครับ <chuckles>
ฮะ
เดี๋ยวเบิ่งโอกาสอีกครับ
บ่แม่นทำบ่บวชก็มาได้ล่ะ
ครับ
เนี่ยเมื่อมันตอนเช้าสิก็เอาไปส่งแม่ออกก็ได้ครับรถเป็นอยู่แม่นบอก
ครับ
<laughs> จังสินั่นล่ะเด้อ สาธุไปล่ะสาธุสาธุเลย
หลวงตาผมเอาผ้าจีวรมาถวายผมต้องนำไปใช่ไหม
ฮะ
เอานำผ้าจีวรมาถวายครับ ต้องนำมาตรงนี้หรือว่านำ
จีวรตัวใดจีวรที่บวชแล้วแม่นบ่
ซื้อใหม่เลยครับ
ซื้อใหม่เลยบ่
นี่เอามันฮะผืนไม้ก็ผืนเก่า
ผืนใหม่ก็ผืนเก่าครับเอามาด้วยกัน
นี่เอามาถวายเพิ่นนี่ก็ได้ละเอามานี่โลก็ได้มะ
มาหลวงตา
<laughs> เนี่ย จะเรียนหนังสืออยู่บัดนี้
เรียนอยู่เด้ครับ
ให้มันได้สักปีนี้
ผมพยายามอยู่ครับ ฮะ
ได้ยกสามแล้วก็เอาแล้วล่ะ
ใช่ละได้ประโยคสามบ่
โอ้ยลบไปลบมามันจะ
ฮะ
เอาแม่วิเกตแล้วบ่
มันมาแม่นดอก
ฮะ แม่วิเกตแล้วบ่
บัด บัดอันบัดหลวงพี่เมาเราก็ไปขับมาคือกันแต่ว่าเราขึ้นแต่ประโยคสี่แล้วดิ
บุคคลละส่วนกัน
บ่
ส่วนเดียวกันนั่นแหละ
เอาแม่น
ตามขออนุญาตประกาศขอกับพันนะหลวงตา
มันอยู่น้ำบุญผลากันดิ
เอา
ผมตามมื้อนี้ไป รถไปเสียบ่ รถเวนจูรีครับ
เอาไปซ่อมเนี่ย
แล้วครับหมู่บ้านอันไอพี่ส่งยศมาเปลี่ยนแบตให้ครับ2,200ครับ มัน 2,600 2,600มันเทิร์นหม้อ2 400ว่าให้400เหลืออยู่2,200เปลี่ยนแล้วครับ
ว่าบ่เปลี่ยนมาแต่เมื่อก่อนพุ่น
บ่ทันได้เปลี่ยนครับผมเอาไปล้างอะนะมันเลอะหลายผมก็เลยเอาอันนั้นผมก็เลยไปล้างแล้วมาจอดไว้คือว่ามันแล่นชาร์จมันสิติด
ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์
เดี๋ยวนี้ได้แล้วแม่นบ่
ได้แล้วครับผม
ขออนุญาตเรียนถวาย
มื้อนี้ก็เลยว่า
พระอาจารย์กรรมให้ได้รับทราบนะครับวันนี้
สิไปรับหลานอยู่สนามบิน
นะ
มี
สิไปรับนางขวัญอยู่สนามบิน
อภานกรรม
หลานมานะ
พระคุณเจ้า
ระบาดพอดี
ที่อยู่มานัดได้อยู่สมบูรณ์บริบูรณ์จะได้ขอเมตตา
ลูกก็ไปนำลูกก็ไปฮับหลานก็ไปฮับย่าก็ไปฮับพ่อก็ไปฮับนะครับ
ใส่ก็
คณะสงฆ์
พ่อก็ไปฮับ
ให้อภานกรรมในเวลา 8:45 นาที
ย่าก็ไปฮับหลานก็ไปฮับลูกก็ไปฮับมันไปหลายนะครับ บาดนี้
เอาไปตุยลี่ไป
พร้อมกันที่อุโบสถการประเรียน
ครับ อีจอยก็สิไปลงทะเบียนเรียนนำก็เลยไปนำกันนะครับ
พระอาจารย์สมุทัยวิสารโท
ก็เลยเอาไปนำกันนะครับ
พระอาจารย์มหาอดิศักดิ์อุปวัฒโน
นี่
ครับ
เอา
หลวงปู่สนั่นธรรม
ไปจุลี่
ครับครับ
ทีโพ
ไปเติมก๊าซนั่นล่ะ
พระอาจารย์มหาวิเชียรวรคุโน
มันได้ประโยชน์หลาย เด้อ
พระอาจารย์มหาเจริญอากาศโชติ พระมหาวิรัตวิรัตโน พระมหาธนวัฒน์จารุวันโน
เดี๋ยววางซะกันเดี๋ยวนี้
พระมหาอนุชิตอภิธรรมโม
เดี๋ยวเพิ่นอ่านแล้วกัน
พระมหาภาคภูมิโลจโน หลวงปู่บุญเชื่อมปุญญาทโล
สาธุสาธุสาธุ
หลวงปู่บุญช่วยปุญญาปาโล
อย่าลืมได้
พระคมสันศีลสังวโร พระพงเกียรติคุณากโร ปู่วัชระวชิโล พระเหลืองฤทธิตาสังวโร ปู่สำลีทาวโร ปู่ดวงสุมโน ปู่ประสงค์ปาสาธิโก หลวงพ่อสิริศักดิ์สิริปุญโญ พระปิสดังสุมังคโล พระมหานพดล